แล้วก๋งมาหาท่านจะให้ท่านช่วยอะไรเหรอ
อากงจะให้ท่าน ไปบอกกับไอ้ลูกสาวท่าน
พระอัครชายา
เออ พระอัครชายา ว่าอยากจะให้พระอัครชายาช่วยบอกกับพ่ออยู่หัวว่าว่ามีปุงใหญ่มาจากเมืองจริงจะขายให้ท่านถ้าพระอัครชายาลูกสาวท่านพูดกับพ่ออยู่หัวมันก็จะสำเร็จ ว่าจะแบ่งกำไรให้ท่านหนึ่งส่วนในสิบ ทั้งว่าดีไหม
ข้าพุทธเจ้าหมื่นราชเสน่หานอกราชการ ขอเสนอตัวถวายงานพระเยาวราชพระพุทธเจ้าค่ะ
เหตุใดจึงออกจากราชการเสียล่ะ